ค่ะดับหลายพันสะพัดฮุนเซนบังคับทหารสมัยเขมรแดงออกรบ หลุดหลักฐานส่งผู้หญิงท้องสู่แนวหน้า เขมรน่าจะจนตรอกสุดๆค่ะถึงขณะที่บีบให้ทหารชราจากสงครามเขมรแดงออกมารบในแนวหน้า แค่นั้นไม่พอค่ะยังมีการส่งผู้หญิงท้องมาประจำการที่บังเกอร์ด้วย อย่างที่หลายท่านน่าจะทราบกันนะคะว่าเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม หกแปด ค่ะ ด้านของกระทรวงกลาโหมกัมพูชาประกาศ คัดเลือกกำลังพลทหารจำนวน สองพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นาย เพื่อบรรจุเข้ากรอบอัตรากำลังของหน่วยต่างๆ ในสังกัดกองทัพบก หลังสถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนทวีความตึงเครียด โดยมีรายงานว่ากองกำลังฝ่ายกัมพูชาสูญเสียอย่างหนัก รัฐบาลจึงเร่งเปิดรับสมัครทหารใหม่เป็นการเร่งด่วนเพื่อเสริมกำลังและทดแทนกำลังพลในพื้นที่ปะทะ ซึ่งก็ชัดเจนนะคะว่าการคัดเลือกกำลังพลเร่งด่วนแบบนี้กว่า สองพัน นาย จะมาบอกว่าเรียกเล่นๆ คงไม่ใช่ค่ะ แต่เพราะว่าเสียหายไปเยอะค่ะ ก็เลยต้องเติมกำลังเร่งด่วน แต่ในความเป็นจริงนะคะ ก็ไม่ใช่แค่เจ็บตายเท่านั้นนะคะ ยังมีหลักฐานชัดเจนค่ะว่าทหารเขมรหลบหนีออกจากบังเกอร์เป็นจำนวนมาก เพราะว่ามีคลิปหลุดในขณะที่ทหารไทยเข้าไปตรวจภายในบังเกอร์ก็ชัดเจนค่ะว่ามีอาวุธหนัก ข้าวของเครื่องใช้พร้อมเครื่องกระสุนอยู่ครบค่ะ แต่ที่น่าสนใจเข้าไปใหญ่นะคะ คือตอนนี้เนี่ยกองทัพกัมพูชาจนตรอกสุดๆค่ะ ดูได้จากการเกณฑ์ทหารสมัยเขมรแดง ซึ่งมีอายุกว่า หกสิบถึงแปดสิบ ปีค่ะมาร่วมรบด้วย ที่สำคัญไม่ได้มาโดยสมัครใจนะคะทางด้านของ Army Military Force ค่ะ ออกมาเปิดเผยบอกว่ามีกระแสข่าวว่าฮุนเซนเกณฑ์อดีตนักรบเขมรแดงร่วมรบที่แนวหน้าแนวหลัง ล่าสุดพบทหารกัมพูชาอายุ แปดสิบ ปี เป็นลมตุยจากความเหนื่อยล้าในแนวหน้า ทางด้านของเพจ Army Military Force นะคะ ยังตอกย้ำว่าสิ่งที่ลือกันนั้นมันเป็นความจริง จึงได้มีการเปิดเผยคลิปการเกณฑ์ทหารในระลอกแรก ชัดเจนมากค่ะว่ามีการสั่งให้ทหารวัยชรานะคะ เข้าประจำการเพียบค่ะ พร้อมทั้งโพสต์ข้อความระบุว่ากลุ่มทหารเกณฑ์วัยชราเหล่านี้อายุตั้งแต่ หกสิบแปด ปีไปจนถึง แปดสิบเก้า ปี ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มอดีตทหารเขมรแดงที่มีประสบการณ์ในการรบในอดีต ถูกเกณฑ์มาตามคำสั่งของสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา ให้กลับเข้าประจำการอีกครั้ง แล้วก็ส่งตัวไปยังแนวหน้าเพื่อทำการสู้รบกับทหารไทย ข้อมูลที่น่าสลดนะคะ ก็พบว่าทหารสูงอายุหลายรายค่ะ ที่มีสภาพร่างกายเนี่ยร่วงโรยไม่ได้สามารถทนต่อความยากลำบากในสมรภูมิได้นะคะ บางรายเนี่ยเสียชีวิตจากความเหนื่อยล้าหรือว่าโรคประจำตัวระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ และด้วยสถานการณ์การรบที่ตึงเครียดด้วย ก็ถูกกัมพูชาเนี่ยทิ้งเป็นปุ๋ยเอาไว้ในป่าตามแนวชายแดนค่ะ
ពីតូចដល់ធំអ៊ំ ចេញទៅធ្វើសង្គ្រាមតាំងពីអាយុដប់បួនឆ្នាំ
ចា ចាអ៊ំ
រហូតដល់ឆ្នាំចិតសិបប្រាំបួនអ៊ំផ្ដាច់ខ្លួនពីទ័ពខ្មែរក្រហមមកអ៊ំចូលក្នុងជួរកងទ័ពរដ្ឋាភិបាលទៀត
ចា អ៊ំចា
អញ្ចឹង អ៊ំឡើងទៅនៅខេត្តសៀមរាបឧត្តរមានជ័យខាងគេហៅថាប្រាសាទតំបន់តូចតំបន់ធំហ្នឹងអ៊ំនៅឈរជើងហ្នឹងឆ្នាំប៉ែតសិប
ចាអ៊ំ
រហូតដល់ប៉ែតសិបបីបានអ៊ំធ្លាក់ខ្លួនចូលជាអតីតយុទ្ធជន
ចា
តែធ្លាក់ខ្លួនចូលអតីតយុទ្ធជនហ្នឹងអ៊ំអត់ទាន់មានបាក់ដៃបាក់ជើងខ្វាក់ភ្នែកអីទេ។
และที่น่าสลดนอกจากการเอาคนชรามาออกรบแล้วนะคะ เห็นที่จะเป็นการเริ่มจะมีการส่งผู้หญิงเข้ามาค่ะ รบในแนวหน้า ทางด้านของ Army Military Force เนี่ยก็ออกมาปล่อยคลิปแฉค่ะ พร้อมกับข้อความบอกว่าทหารกัมพูชาปล่อยคลิป ใช้เมียยิงปืนกล พี เค เอ็ม เจ็ดจุดหกสอง มม ใส่ทหารไทยระหว่างการปะทะที่ปราสาทตาควายเมื่อวันก่อน
គឺខៃទៀតទៀតបាទបាទនារីក្លាហានបាញ់ទៅចូលវិញមកជំនួសប្តីម្ដង។
ชัดเจนนะคะว่ากองทัพเขมรเนี่ยกำลังย่ำแย่กำลังพลก็เริ่มจะหมดประเทศ แล้วก็กำลังเข้าสู่การหมดสภาพในการรบในอีกไม่นานค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้า